สวัสดีครับ FC ช่องมุกวรพงศ์นะครับ สำหรับวันนี้เนาะจะเป็นEP ที่จะมา รีวิว เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาครครับปีพ.ศ. 2522 ซึ่ง เป็นรุ่นมาตุภูมิ ในวงเล็บบัวใหญ่ใช่ไหม บัวใหญ่หลังยันตะกร้อออกที่บ้านเกิดหลวงพ่อนะครับอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด หลวงปู่เป็นคนปลุกเสกนะครับนะ ให้ดูเนื้อดูความคมของเหรียญนะครับ เหรียญราชภูมิเนาะ หลวงพ่อสุดเนาะเอาไอจุดสังเกตมีอะไรบ้างนะของเหรียญรุ่นมาตุภูมินี่
ตรงสังคติก็จะเป็นคำว่าพ่ออยู่ด้านบน แล้วก็แม่
ไม่เหรียญนี้ออกที่วัดไหนนะเหรียญนี้ บัวใหญ่เนาะ บัวใหญ่ ออกที่วัดโพไซ
อืม
อ๋อออกที่ปีเดียวกันเนาะ พุทธศักราช 2522เนาะ
ปี ใช่
เหรียญนี้มันทันหลวงพ่อใช่ไหม
แท้ทันแน่นอนครับพิธี
ทันแน่นอนเนาะ
ดีปีลึก
โอเค ให้ดูไอ้จุดสังเกตง่ายๆของเหรียญ หลวงพ่อสุดหน่อยรุ่นนี้รุ่นบัวใหญ่
รุ่นบัวใหญ่ เหรียญจะมีความคมชัด เนี่ยจุดสังเกตคือบัว ด้านใต้
บัวจะเป็นยังไงบัวจะใหญ่ขึ้นมาใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ใช่
อ๋อบัวจะใหญ่ หนังสือคมชัดแล้วก็ เหรียญนี้จะมีคือทั่วๆไปของหลวงพ่อสุดจะมีรูปเสืออยู่ข้างล่างเนาะเป็นไอเสือข้างล่างเสือเพ่นเนาะ
เสือเพ่น
อันนี้คือด้านหน้าเนาะ
ใช่
และด้านหลังเขามีอะไรพอสังเกตบ้างด้านหลังก็คือ
อ๋อด้านหลังนี่ก็คือ
ยันอักขระเนาะ
ยันตะกร้อเลยนี่ของหลวงพ่อสุด
หลวงพ่อสุดโดยตรงเนาะ
รุ่นมาตาปิตุภูมิ
เนื้อเป็นไงบ้างเนื้อต้องแบบเรียบตึงเนาะเนื้อเรียบตึงเนาะ
ใช่ครับด้านหน้าจะเป็นเรียบตึงด้านหลังนี้จะเป็นแบบขรุขระนะ
ขรุขระใช่ไหม
อ่า
เนื้อจะไม่เรียบเนาะเนื้อจะมีขรุขระเนาะ
อ่า ใช่ใช่ด้านหลังจะเป็นแบบขรุขระแบบนี้
แล้วโอเคนี่คือเหรียญ
บัวใหญ่
บัวใหญ่เนาะวัด โพไซเนาะอีกเหรียญคือเป็นเหรียญบัวเล็กเนาะ
บัวเล็ก
เหรียญเล็กรุ่นมาตุภูมิเหมือนกันเนาะอันนี้ออกที่วัด
ตุภูมิ
รุ่นปิตุภูมิ
อันนี้จะเป็น เมตตาสร้างโบสถ์วัดศรีมงคล
วัดศรีมงคลจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ร้อยเอ็ด
วัดศรีมงคลจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ตัวนี้จะมีโค้ด ตอกสอเสือตรงสังคติ
มีโค้ดอยู่สังกติเนาะ
ต้องเป็นโค้ดตอกนะ
โค้ดตอกอ๋อตรงนี้ใช่ไหมคำว่าอะไรนี่เขาสอเสือใช่ไหม
สอเสือครับโค้ดสอเสือ
ความคมลึกเนาะคือ สังเกตตรงนี้เนาะอยู่ใต้
ครับพี่
ใต้เขาเรียกว่าใต้อะไร ผ้าไอ้
สังคติ
สังคติเนาะอยู่ข้างล่างเนาะ
แล้วก็จะมีเสือเพ่น
มีรูปเสือทั่วไปรูปเสือทั่วเพ่นเนาะคมชัดเนาะความคมชัดของเสือเนาะ ปลายจีวรเนาะใบหน้าของท่านเป็นกันบ้างใบหน้า
ต้องมีเมตตา
คมชัด ใบหน้าเนาะมีเมตตาอย่างนี้เนาะ
เมตตาติดอย่างงี้
และตัวหนังสือของหลวงพ่อนี่ก็ต้องคมชัดเนาะ
เป็นแท่งๆ
หลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนาะตัวหนังสือก็จะคมชัดเนาะ พื้นล่ะพื้นตรงนี้เป็นไง
รุ่นนี้จะเป็นบล็อกสายฝนนะมันจะ
อ๋อบล็อกสายฝนเนาะ
ใช่อันนี้จะแบ่งกัน
อ๋ อจะเป็นเส้นอย่างนี้เนาะเหมือนเป็นเส้นเนาะ
ใช่
เส้นสายฝนเนาะ
แบ่งกัน3บล็อกแต่ตอนนี้เป็นบล็อกสายฝน
อ๋อมีหลายบล็อกใช่ไหมอันนี้คือบล็อกสายฝนเนาะ
ใช่ครับ
รุ่นบัวนี่เป็นไงบัวข้าง
อันนี้จะเป็นบัวเล็ก
บัวเล็กเนาะ เนื้อบัวเล็กเนาะ หูเนี่ยหูดูหูได้ดูหูได้ ที่ เป็นรอยอันนี้มันมาทำติดต่างหากแล้วมาเป็นสำเร็จมาเลยบล็อกสำเร็จเลย
อันนี้ปั๊มในตัว
ปั๊มในตัวเนาะปั๊มในตัวเนาะโอเค
เป็นหูในตัว
ปั๊มในตัวเนาะ โอเคแล้วดูด้านหลังของไอเหรียญ หลวงปู่สุดในรุ่นนี้เนาะ
ด้านหลังก็จะเป็นตะกร้อจะเป็นยันตะกร้อเหมือนกันแต่จะเป็น
อักขระของยันตะกร้อ
ใหญ่กว่า บัวใหญ่
โอ้ใหญ่กว่าบัวใหญ่เนาะโอ้ใหญ่กว่าใหญ่ความดูสังเกตเนาะจะใหญ่กว่าจะกว้างใหญ่กว่าเนาะ
ยันจะใหญ่กว่า
ด้านหลังเนาะความแตกต่างของเหรียญเนาะ รุ่น ปิตุภูมิเนาะใหญ่กว่า
บัวเล็ก
ก็วัดมีชื่ออะไรของที่เหรียญด้านหลังดูทีนึง เมตตาสร้าง โบสถ์ วัดศรี
วัดศรีมหามงคล
แหลมคนจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะเป็นบ้านเกิดของหลวงพ่อเนาะ
หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าหลวงพ่อ
ท่านเกิดที่นี่เนาะบ้านเกิด
มันเกิดอยู่ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเนาะแล้วคำข้างๆเรามองเห็นไหมขอบข้างเป็นยังไงบ้าง
ตัวนี้จะแยกเฉพาะเนื้อ บล็อกหน้าวะอย่างเดียวมันจะมี3 บล็อกที่จะมีแบบเหมือนขอบสตางค์เหรียญอ่ะ
อ๋อ อ๋อที่เป็นขีดๆนะใช่ไหมอันนี้จะเกลี้ยงเนาะเนื้อนี่จะค่อยเกลี้ยงเนาะ
เหมือน ใช่อีก2บล็อกนี้จะเป็นแบบตัวตัดธรรมดา
เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญการนิยมเหมือนกันเนาะนี่การจัดเก็บเหมือนกันเนาะ
ปีลึกพิธีดีปีลึกปี22แท้ท่านหลวงพ่อหูเสก
อ๋อท่านหลวงพ่อเสกเนาะโอเคเนาะ ครับสำหรับเหรียญสวยๆเนาะของ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี2522เนาะ รุ่นมาตาปิตุภูมิ หลังยันตะก้อออกที่บ้านเกิดหลวงพ่อจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ อันนี้คือให้ดูความสวยความของเหรียญความคมของเหรียญเนาะ ด้านหน้าด้านหลังเนาะ ถ้าใครมีเก็บไว้นี่ก็โหเหรียญนี้ก็คือยอดนิยมเนาะของหลวงพ่อคือสะสมสำหรับนักสะสมเนาะเก็บสะสมหายากแล้วตอนนี้หายากแล้ว โอเคครับนะ ขอบคุณเด้อสำหรับคนติดตามช่องมุกวรพงษ์สำหรับการรีวิวเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงสมุทรสาครปี 2522 เนาะ ขอชม ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมุกวรพงษ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมุกวรพงษ์ด้วยนะครับ